ชมพู่อารยาเคลื่อนไหวเอง ใครทายพิธีกรใหม่ ตุ้บหมด สืบเนื่องมาจากกรณีที่กาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศออกมาประกาศยุติบทบาทหน้าที่พิธีกรรายการต่างๆที่เคยทำอยู่ทั้งรายการสามแซ่บและ Take Me Out Thailand เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม โดยทั้งสองรายการต่างพากันหาพิธีกรใหม่มาดำเนินรายการทำให้โลกออนไลน์ต่างออกมาเดากันว่าจะเป็นใครกันที่จะมาเป็นพิธีกร อย่างรายการสามแซ่บมีชาวเน็ตมองไว้หลายคนว่าน่าจะมาเป็นพิธีกร ยกเป็นตัวเต็งในวงการไม่ว่าจะเป็นกิ๊กสุวัจนี แพทณปภา มดดำ โอปอ อ้นศรีพันธ์ ไอซ์อภิษฎา และล่าสุดชมพู่อารยาก็ออกมาเคลื่อนไหวเองเลยล่ะค่ะว่าเรื่องพิธีกรคนใหม่โดยการโพสต์ภาพตัวเองขณะที่นั่งคุยกับแม่แอฟทักษอร พิธีกรร่วมรายการพูดคุยกันถึงเลขสามเก้าแต่มีประโยคหนึ่งในภาพที่หลายคนต่างโฟกัสใครแทงเลขมาก็ถูกหมดแต่ใครแทงพิธีกรใหม่เราตุบหมดเลยแม่อีอี พร้อมระบุแคปชั่นพูดได้แค่ว่าวืดทุกสำนักทิพย์รายการวาไรตี้ที่แซ่บที่สุดในสามโลก งานนี้ก็ทำเอาโลกออนไลน์ต่างเข้ามาเดาชื่อพิธีกรใหม่กันต่อไปบางก็บอกว่าหรืออาจจะเป็นพิธีกรชายก็เป็นได้ งานนี้เราก็มารอลุ้นกันต่อไปนะคะและใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ